ข้อแรกนะครับจะเป็นการหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ในกรณีที่อนุกรมอนันต์นั้นอยู่ในรูปแบบของอนุกรมผสม อนุกรมผสมเป็นอย่างไรนะครับ จากโจทย์จะเห็นได้ว่า ตัวเศษของแต่ละพจน์นั้น จะถูกเพิ่มด้วยค่าคงที่นะครับ สังเกตไหม ตัวเศษแต่ละตัวจะเพิ่มขึ้นครั้งละ สอง ใช่ไหมครับ อ่ะรูปแบบนี้นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับ อนุกรม เลขคณิตนะครับ แต่เมื่อเรามาพิจารณาที่ ตัวส่วนนะครับ จาก สี่ ไป สิบหก จาก สิบหก ไป หกสิบสี่ และจาก หกสิบสี่ ไป เป็นพจน์ถัดๆไปนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงโดยการคูณนะครับ คูณเข้าครั้งละ สี่ นะครับ อ่ะหรือจะเป็น หนึ่งส่วนสี่ ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะมองในภาพรวมนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตว่าในบริเวณตัวส่วนเนี้ยมันจะอยู่ในรูปแบบของอนุกรม เรขาคณิตนะครับ กรณีแบบนี้เราเรียกอนุกรมแบบนี้ว่าอนุกรมผสมนะครับ วิธีการหลักการแก้ทำอย่างไรนะครับ อธิบาย concept ง่ายๆก่อน ก็คือเราจะต้องทำการจัดรูปนะครับ จัดรูปเปลี่ยนจากอนุกรมผสมให้มันกลายเป็นอนุกรมเรขาคณิตให้ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้สูตร เอส ที เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วน หนึ่งลบ อาร์ ได้ นะครับ ก่อนอื่นเลย เรากำหนดให้ผลลัพธ์ นะครับ ผลบวกของอนุกรมนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ s ก่อนนะครับ เราก็ให้ s เท่ากับ สาม ส่วน สี่ บวกด้วย ห้า ส่วน สิบหก เราจะเปลี่ยนเป็น สี่ ยกกำลังสองนะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าแต่ละพจน์เนี่ยมันจะถูกคูณเข้าครั้งละ สี่ นะครับ แล้วก็พจน์ที่สามนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น เจ็ด ส่วน สี่ ยกกำลังสาม จากนั้นนะครับนักเรียนลองหาพจน์ถัดไปเพิ่มมาอีกสักพจน์หนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น สาม ห้า เจ็ด แล้วก็จะเป็น เก้า นะครับ ส่วนด้วย สี่ ยกกำลังสี่นะครับ แล้วก็บวกจุดๆๆนะครับ อันนี้เป็นอนุกรมอนันต์เนาะ ผลบวกไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ จากนั้นทำอย่างไรนะครับ อย่างที่บอกไปสำหรับข้อนี้เนี่ย ในส่วนของ part ที่มันเป็น อนุกรมเรขาคณิตเนี่ย มันจะถูกคูณด้วย สี่ ใช่ไหมครับ เราก็เลยนำสี่ ไปคูณทั้งสมการ อ่า แบบนี้ นำสี่เข้าไปคูณทั้งสมการ คูณทั้งสมการอะไร คูณทั้งสมการ s ตรงนี้เลยครับ เพราะฉะนั้น สี่ เข้าไปคูณจาก s ก็จะได้เป็น สี่ เอส นะครับ อ่า เป็นแบบนี้ เป็น สี่ เอส เท่ากับ สี่ คูณเข้าทั้งสมการนะครับ ก็ต้องคูณกระจายเข้าไปในทุกๆพจน์เลย ก็จะได้เป็น สี่ คูณ สาม ส่วนด้วย สี่ บวก สี่ คูณ ห้า ส่วนด้วย สี่ กำลังสอง บวก สี่ คูณ เจ็ด ส่วนด้วย สี่ กำลังสาม และบวก สี่ คูณ เก้า ส่วนด้วย สี่ กำลังสี่ ถามว่ามันยังมีพจน์ถัดๆไปอีกไหม คำตอบคือมีนะครับ ก็จะมีพจน์ที่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็นอนันต์ แต่ว่าเราก็จะแสดงแค่ สี่ พจน์ก็เพียงพอแล้ว จากนั้นนะครับ เราจะสังเกตว่าแต่ละพจน์เนี่ย มันก็จะสามารถตัดทอนกับตัวส่วนได้ สี่ ที่นำคูณเข้ามานะครับ มันก็จะตัดทอนได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการตัดทอนไปเลย อย่างอันนี้ตัดทอนแล้วก็เหลือสามนะครับ อย่างพจน์ที่สองตัดทอนแล้วก็เหลือส่วนสี่นะครับ อย่างพจน์ที่สามตัดทอนแล้วจะเหลือเป็นส่วนสี่กำลังสอง และพจน์ที่สี่ตัดทอนแล้วก็จะเหลือเป็นส่วนสี่ยกกำลังสามนะครับ แน่นอนพจน์อื่นๆ พจน์ถัดๆไปก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญละนะครับ เราจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้สมการออกมาทั้งหมดสองสมการนะครับ ก็คือสมการสีฟ้าแล้วก็สมการสีชมพูนะครับ อ่ะ เราขอตั้งชื่อสมการสีฟ้าให้เป็นสมการที่หนึ่ง ส่วนสมการสีชมพูนะครับ เราจะให้เป็นสมการที่สอง อ่ะ แบบนี้ คราวนี้นะครับ ส่วนสำคัญนะครับ อย่างที่บอกไป คอนเซปต์คือเราต้องจัดรูปให้มันกลายเป็นอนุกรมเรขาคณิตให้ได้นะครับ ลองสังเกตตรงนี้ครับ ลองสังเกตนะครับ ระหว่างสมการสีฟ้ากับสมการสีชมพูเนี่ย ลองสังเกตพจน์ที่มันเข้าคู่กัน เช่น พจน์ที่มันมีตัวส่วนเป็นสี่ พจน์ที่มันมีตัวส่วนเป็นสี่ยกกำลังสอง พจน์ที่มันมีตัวส่วนเป็นสี่ยกกำลังสามนะครับ แล้วก็พจน์ที่มันมีตัวส่วนเป็นสี่ยกกำลังสี่ สำหรับสมการที่สองเนี่ย มันก็จะอยู่ในจุดๆๆนะครับ อ่ะ จะสังเกตว่ามันจะเกิดแพทเทิร์นคู่ของกันและกันอยู่นะครับ ระหว่างสองสมการนี้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานำทั้งสองสมการนี้ไปลบกัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแต่ละคู่สีจะเป็นอย่างไร อ่ะ อย่างเช่น ตัวนี้ ห้า ลบได้สาม จะได้สอง ใช่ไหมครับ อ่ะ ตรงอันนี้เลย ห้า อ่ะ เจ็ด ลบด้วยห้า ก็จะได้สอง เหมือนกัน เจ็ด อ่ะ เก้า ลบด้วยเจ็ด ก็จะได้สอง เหมือนกัน นั่นหมายความว่าในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเรานำสมการมาลบกันเนี่ย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของตัวเศษจะมีค่าเป็นสอง ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ เราจึงเลือกนำสมการที่สองตั้ง ลบด้วยสมการที่หนึ่งนะครับ แบบนี้ ทำไมต้องเลือกสมการที่สองตั้งเหตุผลง่ายมากครับ เพราะว่าสมการที่สองมันเยอะกว่า เวลาลบมันจะได้ไม่ต้องติดลบนะครับ อ่ะ จะได้เป็น สี่ เอส ลบด้วย s เท่ากับ ตัวแรกนะครับคือสาม สังเกตว่าสามไม่มีคู่นะครับ ไม่มีคู่ที่จะเอามาลบได้เลย เราก็เขียนสามไปได้เลยแบบนี้ ต่อมาบวก นะครับ คู่แรกที่จับคือคู่สีเหลือง ลบกันแล้วจะได้เป็นสองส่วนสี่นะครับ แบบนี้ อ่ะ ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องตัดทอนนะครับ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะ บวกคู่สีฟ้าลบแล้วจะได้เป็น สองส่วนสี่ยกกำลังสอง ต่อไปคู่สีเขียวจะได้เป็นสองส่วนสี่ยกกำลังสาม ซึ่งนักเรียนก็น่าจะเดาได้นะครับว่าพจน์ถัดๆไปมันก็จะเป็นสองส่วนสี่กำลังสี่กำลังห้ากำลังหกไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด จากนั้นนะครับเราลองสังเกตแพทเทิร์นที่มัน คล้ายๆกัน นั่นก็คือบริเวณที่เป็นเศษสองทั้งหมดนะครับอ่ะคุณครูเอาวงเล็บมาใส่วงเล็บสีแดงมาใส่ สังเกตไหมครับว่าอนุกรมที่อยู่ในวงเล็บสีแดงนี้นะครับ ณ ขณะนี้มันกลายเป็นอนุกรมเรขาคณิตแล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีค่า r เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่นะครับ แปลว่าเราจะสามารถใช้สูตร เอส ที ในการหาคำตอบของอนุกรมข้อนี้ได้แล้วนะครับ ก็เริ่มลงมือทำต่อได้เลยครับ ต่อไปนะครับ ก็ สี่ เอส ลบ s ก็จะได้ สาม เอส เท่ากับ สาม บวกนะครับ ในส่วนของวงเล็บสีแดงอย่างที่บอกไปเราจะใช้สูตร เอส ที นะครับ ก็จะเป็น เอ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r แบบนี้ อ่า แล้วก็ปิดวงเล็บ บรรทัดใหม่ครับ จะได้เป็น สาม เอส เท่ากับ สาม บวก สองส่วนสี่ ตรงนี้ลบกันได้ สามส่วนสี่นะครับ ซึ่งมันหารอยู่ เราเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลายเป็นคูณด้วย สี่ส่วนสาม นะครับ แบบนี้ อ่า จะสังเกตว่าเราสามารถที่จะตัดทอนนะครับ เศษสี่กับส่วนสี่ตรงนี้ได้ นั่นแปลว่าก้อนนี้จะมีค่าเท่ากับ สองส่วนสาม นั่นหมายความว่าการที่เราจะบวกกันตรงนี้ได้นะครับ เราจะต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจึงคูณสามเข้าไปทั้งเศษและส่วนของตัวหน้าได้เลยนะครับ อ่ะ ลองคิดดูตรงนี้กลายเป็น เก้าส่วนสามนะครับ ตัวหลังกลายเป็น สองส่วนสาม บวกกันได้ สิบเอ็ดส่วนสาม นะครับ อ่ะ เราก็อาจจะที่ไม่พอเนาะ อาจจะแบ่งตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็จะได้เป็น อ่า สาม เอส เท่ากับบวกกันแล้วได้ สิบเอ็ด ส่วนสามนะครับ สาม คูณอยู่กับ s เพราะฉะนั้นนำสามไปหาร s ของเราจึงมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด ส่วนเก้านะครับ ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับผลบวกของอนุกรมผสม นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวมีโจทย์ให้ลองทำดูสักสองข้อนะครับ มีเฉลยให้แล้วนะครับ นักเรียนก็ลองทำดู นะครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่สองกัน
ดูคลิปจบแล้วถ้าชอบอย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ